ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้า เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่ง ในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล คือทำบุญแจกข้าวให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ ญาติๆ ที่ล่วงลับไปเนาะ มีลูกมีเต้า มีลูกมีหลาน มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
เว้าแล้วก็ต้องเว้าอีก
มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญเนาะ มื้อตักบาตร
คุณพ่อคุณแม่สาธุชน
ตักบาตรมื้อสุดท้ายมื้อนี้
โคกเจริญเฮานี่ล่ะครับ
มื้อสุดท้ายของการ
เงียบไปอยู่
ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เพราะว่าขอโทษยกไปกันนี้ไปทางไหนดอกตอนนี้ บ่ทันมาอยู่ เพิ่นว่า
กำลัง
หยัง ผมก็เลยขอ
ญาติโยมญาติมิตรกำลัง
เว้าแทนเพิ่นไป
เริ่มทยอยกันเข้ามาทำบุญตักบาตรในมื้อสำคัญ
ตอนนี้ก็
มื้อสุดท้ายของงาน
เฮาอยู่ทาง
อุทิศส่วนกุศล
บ่ทันมา
แก่ผู้ที่ล่วงลับ
ก็เลยขออาราธนานิมนต์เด้อ หลวงพ่อหลวงพี่เฮาอยู่ในวัดใหญ่นั่นแหละ ให้มาตอนนี้นะ
ทุกผู้ทุกคน
เป็นประชาสัมพันธ์
ผู้รับเบิ่งรับชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นิมนต์ บ่น้อได้ยินกะเขียน
ถวายเองเลยนะ ถวายเองเลย ถวายเองเลย ถวายทั้งสองนั่นล่ะ เอาทั้งสองเลย ร่วมกันเลย คันเพิ่นบ่แบ่งเดี๋ยวสิให้เพิ่น <laughs> ก็เป็นโอกาสดีได้มาร่วมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ คือลูกเต้าลูกหลาน คิดฮอดคิดเห็น ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ธรรมดาละ บรรยากาศ ชาวบ้านก็กำลังทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพื่อมาทำบุญตักบาตร เป็นวันสำคัญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่นายศรี จันทพันธ์ นางอำ จันทพันธ์ นางราตรี จันทพันธ์เนาะ ผู้ที่ล่วงลับไป ลูกเต้าเหล่าหลาน คิดฮอดคิดเห็นบุญคุณที่เคยดูแลมา เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ ลูกเต้าเหล่าหลานก็เลยคิดฮอดคิดเห็น ตอบแทนคุณด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะฉะนั้น ตามประเพณีนะ ตามประเพณีของไทยอีสาน ไทยอีสานเฮา เคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างกันมา คิดฮอดมีทุนมีทรัพย์ มีทุนมีทรัพย์ หาทรัพย์หาทุนได้ ทุนได้ก็ได้เฮ็ดทำบุญอุทิศ เพื่อตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ ที่เคยเลี้ยงดูดูแลมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ แต่น้อยจนใหญ่ หลวงพ่อหลวงพี่กำลังทยอยกันเข้ามาล่ะ หลวงพี่ในวัดกำลังเข้ามาแล้ว เริ่มมาละ เวลาก็ 7 โมงแล้วมั้ง ช่วงนี้ ยามเช้าๆ เป็นบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ท้องฟ้าครึ้มๆ สิตกอีกบ่น้อฝนมื้อนี้ ตกแน่บ่น้อฝน
ครับ พอแล้วก็ต้องเว้าอีก เว้าไปอยู่กัน เพราะว่ามันเงียบ
โฆษกเพิ่นกำลังประกาศกันอยู่
ตอนนี้ก็หลวงพ่อใหญ่วัดใหญ่เฮาก็มาฮอดมาถึงนำกันแล้วเด้อ
ไปไสลูกพี่บิน
มาทุกวัดครบแล้ว
สิไปทางใดนี่
ก็เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ บอกให้คุณพ่อคุณแม่ สาธุชน
มนต์หลีกทางเนี่ย
คนดีชาวบ้านโคกเจริญเฮาแล้วล่ะครับ ให้มาเด้อ ในตอนนี้พระคุณเจ้าก็
ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศล
จะทำพิธีแต่เช้าแน่ว่าซั่น
เป็นประเพณี
ตอนนี้ก็
ลูกเต้าเหล่าหลาน
เลยขออนุญาตบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่เฮา
คิดเห็น
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
ผู้มีพระคุณ
ได้ยินเพิ่นประชาสัมพันธ์
เลยทำบุญตอบแทนบุญคุณ
บอกกล่าวว่ามันเป็นมื้อวันดี เฮาจะได้ทำบุญใส่บาตรนำผู้ล่วงลับดับจิตไป ในมื้อนี้เป็นมื้อวันดีอยู่แล้ว
ทำบุญตักบาตร
เป็นมื้อวันที่ 24 วันเสาร์อยู่แล้ว เฮาจะได้ทำบุญใส่บาตรนำผู้อธิไป
กำลังทยอยทยอยกันเข้ามาอยู่
คุณพ่อคุณแม่เฮา
โอ้ มีฮอดต้นเงินต้นหยังเป็นต้น
ให้มาตอนนี้
เด้อ ผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาเด้อ มาใส่ต้นเงินเด้อนะ ใส่ต้นเงิน ต้นเงิน เออ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮงเนาะ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ ดอกดาวเรืองกำลังบานเลยนะ ดอกดาวเรือง ปลูกไว้หน้าบ้าน สวยๆ งามๆ กำลังทยอยทยอยกันเข้ามา บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ลูกเต้าเหล่าหลาน บ้านอื่นบ้านไกล ทางรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทางราศี ราศีสไล ได้มาร่วมทำบุญกัน มากหน้าหลายตา ทั้งชาวบ้าน กำลังมาตุ้มมาโฮมกัน เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ทำบุญตักบาตร กำลังมาเริ่มมาตุ้มมาโฮมกันแล้ว ค่อยทยอยทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นประเพณีของไทยอีสานเฮา แต่ละชน แต่ละ
ครับ เผ่า เว้าแล้วเพิ่นก็ต้องเว้าอีก เพราะว่ามันเงียบไปวัน
แต่ละเผ่าก็เฮ็ดกันไปคนละแบบคนละอย่างกันไป อีกเผ่าหนึ่งเฮ็ดไปอย่างหนึ่ง อีกเผ่าหนึ่งเฮ็ดไปอย่างหนึ่ง
ขอเรียนเชิญเด้อคุณพ่อ
แต่ก็ศาสนาพุทธคือกัน ทำบุญอุทิศคือกัน
คนที่ชาวบ้านโคกเจริญเฮา
เฮ็ดคล้ายๆ กันนั่นล่ะ
คือบ้านใกล้คล้ายๆ กัน ก็แล้วแต่เฮาจะได้มาร่วมทำบุญใส่บาตรนำกัน
ประเพณีเพิ่นเคยถือ เคยเฮ็ดแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
คือหลวงพ่อหลวงพี่เฮา
ช่วงนี้
ทั้งสาม
เพราะว่า
ได้มาร่วมกันแล้ว
โฆษกก็กำลังประกาศกันในช่วงเช้าๆ อยู่ ช่วงนี้
มาครบแล้วพระคุณเจ้า เพราะว่าเพิ่นสิได้ทำพิธีแต่เช้าแน่ว่าซั่น ก็อย่าให้มันโดนหลายเถาะ ก็เลยขออนุญาตบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่เฮาผู้อยู่ใกล้
กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
มาเด้อ ในตอนนี้
บรรดาญาติมิตรในหมู่บ้าน ทั้งบ้านอื่นบ้านไกล ทั้งราศี ทั้งรัตนบุรี มาตุ้มมาโฮมกัน เพื่อทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป เป็นการตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ ที่ให้กำเนิด ที่ให้กำเนิดมา หลวงพ่อหลวงพี่ก็มาพร้อมละ หลวงพ่อหลวงพี่ก็มาพร้อมเรียบร้อย ยังแต่ถ่าแต่ญาติโยมกันบัดนี้นะ จะได้ทำบุญตักบาตรกัน ช่วงเช้า ฟ้าครึ้มๆ ฝนก็คงส่งสิตกแน่บ่ตกแน่บ่มื้อนี้นี่ ถ้าเบิ่ง ก็ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ